เออ
ค่ะพอ
เออที่นั่งสำคัญ
ค่ะ
จะปากจะปากจะปากว้าย
จ้าจ้าจ้าโหโหโหพอพอโหแล้วค่ะโหแล้ว
ปากจะปากจะเออ
โหแล้วค่ะ
เออกินแค่ไรมึง
ค่ะจังหวะ
เอออีนั่งสำคัญแค่ไร
พอจังหวะเพิ่นมาพอดี ลูกหลานก็อยากซอยค่ะ
เออพอดังหนักให้ว่าว่าเป็นยังหนักว่าเป็นยังหนักว่าเป็นยังหนัก
ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวจะว่าโอ้สมพรปากหลายแค่ที่ว่าอีกล่ะ
เออว่าเป็นยังหนักโอ้เออ
<laughs> สมพรบ่ปากดอกพอ
คือได้ละคือได้ละได้แล้วละอืม
ค่ะค่ะ
ได้แล้วละ
ค่ะ
อืม
ได้หลายบ่ละพอ
เว้ยถ้าปากแต่ถ้าได้เปล่าเท่านั้นหละ ได้ได้หลายหลาย ไอ้ข้ามันมีแค่ตัว
ได้เท่าวันนี้แต่พอ
บุญถึงท่านใครได้ก็ได้ท่านกดแม่นบ่
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ถ้าบุญถึงท่านก็ลูกเด้อ
อืมค่ะ
การกินการท่านของเขาเด้อจังใดเด้อ
ค่ะค่ะ
เอ้า
พอ
ว่ามันท่านใหม่ๆอยากได้หลายว่าไอ้นี่
พอ
เอ้า
ไอ้มือมือมือ
เอ้า
พอ
อยากได้หลายก็ว่าได้ทันแล้ว
พอทานไอ้เออมือนี่เฮ็ด
เอ้าบุญถึงท่านว่าหลายว่าได้ดิ
เฮ็ดเฮ็ดบุญไอ้หยังนะเขาห้องหยังนะพ่อ
เอา
ผ้าไอ้หยังนะผ้า
ถวายพระ
ผ้าผ้าไตรติ
เออ
ถวายไปสองชุดก็จะได้สองชุดได้ขาล่างขาเทิงพร้อมวะ
มันถือว่าได้หวานที่หวานอยู่ถือว่า ได้หลายอยู่ดิ
จะได้หลายอยู่ดิ
จังทันตัวได้ปุ่มหลายอยู่หรอก บุญหลายขายเน่าได้หรอกเด้อ
ผู้ใดไปก็บ่แล้วสมพรไปมันแล้วโลดเด้
เออหามันแล้วว่าเธอซัก
เออมันแล้วมันทัวมันแล้วซะ
อีนั่งหลาฟังแล้วเร็วหรอก เร็วกว่านั้น
เออ
ไข่แรกจิ้มจิ้มดิว่าธรรมดาไข่แรกจิ้มจิ้มดิ
เอาผัดเวลาอยากได้คืออยากได้หลายประเทศบุญเฮ็ดหน่อยๆบ่แม่นเด้จัดไปเลยตัว
เออ จังขัดตัว
จัด
ใจง่ายถูกเลยตัว
ว่าจัดไปเลย
ท่านว่าใจง่ายนะที่ได้ขี่ทางมาว้ายเห็นมาหรอเห็นมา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 
เออ
อยากได้หลายหลายท่านไหนมา
เออ
คือกระตาเป้าไปว่า มีใครของหน่วย มีใครของหน่วย ถ้าเอาว่าเอาว่าเต็กหน่วย ว่าแต่หลายกว่าเขาขัดตัว
เออแม่นแม่น
แม่นวะ เขาก็ได้หลายขัดตัว
จ้า
คือไปช้องเอาว่าเต็ก
อืม
เอ้า
ซื้อไปสองเอามาเจ็ดอีกแล้วเขาก็จะบ่ตีเป็นเลขอีกติพอ
เอา กับเต็กหน่วยขัดตัว
โอ้
อืม
เอา
จ้ะ จ้ะ
กับเป็นเจ้าท่านแหละ
ค่ะค่ะ
คือไปแค่ท้องเอาว่าจังว่าเต็กหน่วย
เอ
อืม
เนาะ
อจ้ะ
เป็นให้ว่า
เป็นให้เป็นให้
จากได้หลายหลาย
อยากได้หลายหลาย
จากได้หลายหลายเก่าไปค่ะคนเอาว่าท่านเลยล่ะ
เออ เออ
อยากได้ก็เอาสักตัวแม่นบ่
สาธุ อยากได้ก็เอาส่วนตัว
อยากได้ก็เอาแล้ว
พอจะมาลูกมาคุ้มเด้อ
คุ้มนักอีกคุ้มนักอีกจะว่ากินแล้วกินแล้วจะปากกินแล้วกินแล้วกินแล้วก็จะปากเออ
ลูก ลูกบอลูกลูก ลูกเห็นเพิ่นนี่ดอกเพิ่นทุกข์คือลูกทุกข์นั่นล่ะพ่อเอ้ย
เออเออ เออ
นี่โตนกัน
อยู่กับบุญถึงท่านบ้างลูกเด้อ
ค่ะค่ะค่ะ
ได้มาได้หลายอยู่กับบุญถึงท่านลูกจะว่ากันนะลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะเข้าใจ
ท่านว่าว่าคือกันแบบนี้คน
ค่ะ
เอ้าคนละคนกับท่านห้าบาท คนละคนกับท่าน ห้าร้อยบาทจังจ้ะมันว่าได้ทอกันแบบนี้
อืม
ค่ะค่ะ
เออคือมันทอกันมันว่าได้
เข้าใจอยู่ค่ะ
ว่าได้ทอกันเด้อลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะ
คือที่บุญสินพัน
ม่วนหลายแต่ละพอมีแต่คนมาขัดจังหวะติ
อ๋อเมื่อไหร่เมื่อไหร่ว่าเป็นยังว่าเป็นยัง
บ่บ่เป็นหยังติ
ข่าวเขาคือก็อยากว่าแต่นี่แจกแห้งว่าได้
อืม
เดี๋ยวลูกจัดอีกซะเป็นหยังใส่
อืม
แล้วเฝ้าจ๋าเถาะเอาละเอา ให้มันออกจากกันเพราะเจ้าเต็มที่
เออ
อืม
ใช้ผ้าทะลงเต็มที่ที่รอมาทันที่
ก็จัด พอ โอ้ยใส่ผ้าสโลงเต็มที่
เอาไว้ธรรมดาดิเออ
บ่เพิ่นไปเบิดแล้วลูกจัดอีกก็ได้
เออว่าไปนักว่าไปนักเอาเท่านั้นละเอาเท่านั้นละเออ
บ่เป็นหยังติ เอาเอาเท่านี้ติเอาเท่านี้ละ
เอาเท่านั้นละเท่านั้น
โอ้
เต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วติ
ตาได้
โอ้ตาย
ตาได้แล้วนี่เออเท่าท้องแรงของ
จ้ะ ข้าวสองแล้งสอง
เขาว่าเท่าท้องแรงของ
จ้ะ
เขาก็ติดแค่ว่าทัน
แซ่บว่าสันเลย
เออ
ปูปูปูเฒ่าแซ่บบ่ละพอ
แล้วข้างหลัง พอแสบในดวนกันจนหัวชัก จนหัวชักจนหัวชักแล้วเสีย ผมว่ามันธรรมดานะบางวันไหล
เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อลูกมาใหม่พอลูกจัดใหญ่ๆเลยบัดนี้
เอ้า มืออื่นไปว่าเพื่อมืออื่นว่าไห้ว่า
จ้าจ้าบ่มาดอก
มือว่าที่หนึ่งกับยาฟามา
ฮับเนาะ
มาว่าที่สองมาให้อย่างว่าที่หนึ่งวนวิ่งวนว่าย
มาวันที่สอง ค่ะค่ะ วุ่นวายค่ะ
อืม
วนว่ายเอ้า
วุ่นวายค่ะ
เขาก็ชีวิตต่อแรงได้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  เขาก็จะนั่งชุดไอ้ทวายงามงามรอรอดีกว่า
เออ เออ
แต่จะไปคิดเอาคิด
โอ้ยพอ
คิดเอาเราไม่คิดเอาแล้ว
เอาไม่คิดเอาเลยติพอ พอจะไปถีบพิษได้ล่ะ
อ้าว
สาย
เอาไปให้มันถือกมองเด้อพอ
เออสายตาดีๆแล้วเจ้
อ้าววันที่หนึ่งพอว่ากินเด้อไอ้ของมึงเราพอว่ากินวันที่หนึ่งวันที่ตาละ
เออ ค่ะค่ะค่ะ เอาเกิดบ่บ่กินบ่กินเขาเอาให้นี่ว่างได้บัดนี้
เอาว่าได้ก็อยากบอกเขาว่าเอาว่าได้
คือบอกบอกแล้วสิ
ไอ้วันแล้วงานสักคนตัว
ให้มันแล้วงานสักวัน
เออพอเป็นงานอยู่ดิ
พอเป็นงานอยู่
เออพอเป็นงานอยู่ เห็นว่ากระดาษเนาะ
เออพอเป็นงานอยู่
รู้ยังว่าแต่ละเออ
อืม รู้เรื่องเบิดนั่นแหละ
เออไอ้ท้องอยากได้เจ็บ
โอ้ยไปสองอยากได้เจ็ดว่าซั่นว่า
อืม
เอาใครท้องน้อยไป
อืม
ข้าจากว่าเอาว่าเอ็กน้อยอะไร
เออ
เอาว่าเอ็กน้อย
อืม
เอากะเอาฉันพูดเอาว่าไม่ใครถามนี่แหละ
อืม
อยากได้ก็เอาฉันพูดแม่ว่า
เอาเวลเออแมนแมนพอ
อยากได้ก็เอา
อยากได้ก็เอา
เป็นมาถามขึ้นดอก
เอาไข่ไปวัดสองหน่วย เอาแล้วก็
เออ
ขึ้นมาเก็ต
เอาขึ้นมาเก็บไว้ฉันว่า
เอาคืนมาเจ็ดหน่วยว่าซั่นว่าโอ้โอ้ยพอนี่
เออมันก็ได้จังทันแล้ว อยากได้ก็เอามันก็หายที่หรอ
พอสลาดอีหลี
อยากได้มันก็หายที่
เอออยากได้แม่
ให้ที่ฉลาดทอพอ
สะอุ้ยพอสลาดขนาดโอ้
ขักวะขักวะ
ยสลาดสลาดพอ
จังทันว่า
ค่ะค่ะ
เอาไปท้องอยากได้เก็บ
เออเอาไปสองอยากได้เจ็ดหน่วย
อยากได้เก็บ
เออพี่น้องทั่วประเทศเตียวเลย
เออ
จะไม่ต้องถามสมพรยา
ไปได้ทำละ
เออ
เอาไปได้
สมพรก็ตีคือกันนี่แหละ
เขาว่าไปได้เบาดู
บ่
เขาว่าเขาเบาดู
บ่เว้า
อืม
เออได้เบาดู
ดอก บ่เว้า พอ
เขาว่าเอาเท่านั้นละเอา
พอเขาถ่าสมพรสมพรเบิดบ้านเบิดเมืองพอก็เว้าดังๆให้เขาฟังสั้นจะได้แล้ว
เออ
เว้าอีหยังนั่นน่ะที่พ่อเว้า
ว่าแล้วคือเก่าเขาจะเอาอีกคือเก่า
บ่ บ่
เออปูที่พระขาวจะบอกว่าที่นึง
บ่ เอ
อืม
เออ
อ
พ่อกับว่าท่านว่านี่แหละ
ก็คือเก่าแล้วล่ะก็สิให้แบบเดียวกันนี่แหละกำไปจังซี่ล่ะกวงไปผู้ใดมีดวงก็ได้ยังว่าล่ะเนาะพ่อเนาะ
เออ เออ แต่คือไปวัดนั่นละยังวัด
เออคือไปวัดนั่นล่ะ
ไปวัดเอาไปน้อยๆเอาไปสองหน่วยเอามาเอามาเจ็ดหน่วยไปเลย
เออเอาไปสองหน่วยเอามาเจ็ดหน่วย
เออมันไปจังทัน มันอะไรหลายก็เอาทั้งหมดเออ้
โอ
ไปไปเอาหน่อยไปมาเอาหลายท่าน
เออ
เออมันได้จังทันละ
อืม
จ้ะ นั่นแหละ
เอาจังทันละเดี๋ยวเด็กไม่แห้งแล้วลูกเรา
จ้าจ้าพอ พอลูกกลับเออถ้าลูกกลับเลยบ่หรือให้ลูกอยู่อีกจักแป๊บก่อน
เอาเอาเอา เอาจากนอนนี่จากนอนก็พอว่านอนน้ำพอว่า นอนน้ำพออะไรที่ว่าไปยัง
สินอนได้บ่ล่ะพอเด็กน้อยก็มามาหลายคนให้ลูกกลับซะเนาะมื้อนี้
เอาเอาพอเอาว่าไปชนะอยากยุอายุเพราะว่าได้ว่าดิ
บ่ บ่ ให้ให้ลูกอยู่ให้เพิ่นไปเบิดให้มาหาพ่ออีกบ่หรือบ่ต้อง
เขาต้องนะได้แล้วเอาเราว่า
บ่ต้อง เออเนาะ
ว่าเอายังขดอกขดอก
บ่บ่ได้เอานั้นอยากมาคุยกับพ่อสองคนอีกตัวถ้าพ่ออยากคุย
เออคุยอยู่ไทยก็ได้บัดคุยอยู่บ้านก็ได้คุยน้ำพอก็ได้ยินเขาเขา
โอ้ทางสั้นหนูไปคุยอยู่บ้านก็ได้เนาะพ่อเนาะ
เอาอย่างนี้คือเก่า
ได้ยินคือเก่า
เออ
แล้วหนูบ่ได้ยินพ่อน่ะติ
เออพอได้ยินอยู่นี่แหละ
พ่อได้ยินลูกแต่แต่ลูกบ่ได้ยินพ่อ
เติมสามเติมข้าว เออพูดไปแค่ไหนพอเออมาติดเนอะติดแล้วไปก็เขาหวานหวานเท่านั้นนี่ ให้ถือก็พอเออว่าถึงตายได้เงินมันได้ ให้แล้วก็แล้วจะเอาอีกลูก
ฮู้อยู่พ่อฮู้แล้ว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 พ่อฮู้แล้ว
เออยังไงหลายก็เก่า เอาเอาก็เอาสักว่าพ่อก็จะฉินเพราะว่า
ค่ะค่ะ
พ่อบอกว่าเขาใส่ที่สอง
ค่ะค่ะค่ะอย่าปากครับ
แต่ชุดแต่ชุดนั่งเลย
ได้ชุดงามมาแล้วบ่ให้ปากเนาะพ่อเนาะ
ชุดนั่งไปนั่ง
โอ้ยพ่อสลาดอีหลีพ่อเอ้ยบ่เคยเห็นไผสลาดเท่าพ่อจักคนเลย
เออ เขาก็รักวังเหรอแต่แต่โบกไม่ให้ไปข้าง
เออได้โบกนึงแยกเป็นห้า
แม่ไปข้างไปทานนะว่า
ค่ะค่ะ
เอาเอาละเอาละ
อ่าอ่าอ่าพ่อพ่อลูกหลานเด้อพ่อเด้อ
เอาจะทันนะลูกเด้อเอาเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยนะลูกเด้อเดี๋ยวเด็กไม่แห้งเขาเขาขึ้นนะลูกเด้อ
ไปดีมาดีเด้อพ่อเด้อไปดีมาค่ะค่ะค่ะ ค่ะ พอหลายหลายล้านแน่สวดครับ
ว่าเขาจะสวดยาก มันสิได้ว่าต้องสวดยากว่ะเออ
บ่บ่สิได้บ่ต้องสวด
เออสิไปสวดยากให้มันยากมันใช่
อ๋อมันได้คักๆตัวเนาะถีบลงหน้าคว่ำไปเลยตัว
ถึงเวลาว่าปฏิได้ถัดตัว
ค่ะ
เออเอาเอาเอาเดี๋ยวเด็กไม่แห้งนะลูกเด้อ
จ้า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 
เถอะหวานหวานเราเราไว้ไว้
ค่ะ
ถูกหวยทุกคน
อืม
เขาว่ากัดว่าถูกหวยทุกคน
ถูกหวยทุกคนจะมือเคยใจบ่หรอพ่อ
<laughs>
ว่าใจอะไรไม่ถือน้ำมันตัวถือพวกเขาใจถัดตัว
เอออ๋อจ้าจ้าจ้า
เอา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 
ค่ะค่ะค่ะ โอ้ย
มื้อนี้แม่สมพรมา
อ่าครับผม
เพิ่นนำมัน
จ้า
สังฆทานมาถวายปู่
ครับผม
มื้อนี้
เอ่อชุดใหญ่แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้าสุดใหญ่สุด
แม่
อ
ใหญ่เอาสังฆทานืมา
ม ชุดสังฆทาน
แล้วก็ได้มาถวายไอ้ผ้าไตรที่แม่เพิ่นห้อง
เออถวายผ้าไตรให้
อ
สองสอืงสอง
ม
ให้พระเพิ่นนำอืมให้พระ
สูตร สองสูตร
อ่า
ทำบุญใหญ่นะ
ทำทำบุญใหญ่ปู่ให้เฮ็ดบุญ
อืม
เออถ้ารับโชคใส่วันที่หนึ่ง
ใหญ่ เออแต่ปู่บ่ได้บอกเลยเนาะแม่เนาะมันจังหวะมากันพอดี
อืม
<laughs> จักมาท่วมแบบใดเตี้ย
จังหวะพอดี
อืม
อือจังหวะแบบ
อืม
จะ
ว่าจัดแบบใหญ่ๆแบบบุญแบบใหญ่ๆอ่ะ
จะว่าเพิ่นอยากได้เนาะ อืม
ครับผม
เออ
อันนี้ก็เป็นบุญผ้าไตรก็เป็นส่วนบุญแม่นบ่ล่ะ
เออ
ครับผม
คือเฮาพอดีพอดีสบโอกาสเพิ่นอยากได้พอดีนะ
เออเพิ่นอยากได้พอดี
เออ
อืม
เพิ่นว่าบ่มีพอดีเพิ่นไปธุดงค์
เพิ่นไปธุดงค์เนาะเพิ่นไปธุดงค์เพิ่นบ่มีผ้า
ไปแล้วก็ผิดเด้ดอกคนซื้อมาผิดไปอีกผิดอีกแต่ยังบ่ทันมาว่าแบบใด
<laughs> อืม
เอาไปเอามาเพิ่นว่าสิเอาอันเดียวเลยได้สามผัดสามที่นี่ไปอีกเพิ่นไอ้ไอ้โตก็บ่เคยเฮ็ดบุญจังซี่เนาะเลยเลยเลยได้เป็นแบบผ้านุ่งเพิ่นน่ะ
ครับ <chuckles> ครับผม
ผ้าจีวร
เป็นเออเขาห้องเขาห้องผ้าจีวรตีแล้วก็ผ้าห่มเพิ่นก็เลยได้เป็นสองชุด
ครับผม
ถวายไปแล้วชุดละสองพันสามบ่
โอ้
เออสองสุดแม่นบ่แม่ถวาย
โอ้
สองชุดสองพันสามสองชุดกะ
โอ้ยบุญใหญ่บุญหลายสายยาวที่จัง
สอง
อืม
ได้ถวายเนาะอืม
ชุดกะห้าพันเกือบห้าพันน่ะที่แรกมันห้าพันสามซื้อมานั่นมันผิดเพิ่นว่า
ครับผม อืม สีบ่ได้
ก็เลยมันผิดคือว่ามันได้แต่อันนี้ได้ได้แต่ไอ้เขาตกห้องบ่ถือแต่เป็นผ้านุ่งผ้านุ่งบ่ได้
ครับผม
ผ้าจักผ้าจังล่ะว่าบ่เป็นแม่นบ่
ผ้าถุงอ่ะโอ้ยผ้านั่นล่ะห้องบ่ถือ
อืม เออ
จักเพิ่นเอิ้นผ้าจีวรหรือผ้าอิหยังบุ
ผ้าจีวรหรือผ้าเลยได้สองชุดที่แรกจะถวายชุดเดียว
ครับผม อืม
แล่นไปแล่นมาผิดไปผิดมาจะเอามาสามชุดเอาเลยเหลือสองเพราะว่ามันแม่ยิงไปซื้อซื้อบ่เป็น
ครับผม
เลยได้เป็นเป็นว่าสองเขาห้อง
อืม
เพิ่นก็ว่าใส่ได้อยู่เพิ่นก็ว่าพอดีล่ะโอ้ยจะเป็นบุญหลายเนาะแม่
สองหยัง ใส่ได้ พอดีแหละขนาด
เนาะ
มาพอดีแม่ก็ได้ซื้อถวายเพิ่นพอดี
เออ
ก็ได้
ซื้อถวาย
ผ้า เปลี่ยนผ้าให้เพิ่นเปลี่ยนผ้าเข้าพรรษาพอดีเดะแม่
ผ้าเข้า
เออ
เนาะ
พรรษา
ขาพรรษาพอดีสองชุดสังฆทานสุดใหญ่
เออ อืม ครับผม
อันนี้อีกโอ้ยสมพรมันมวนอีหลี
<laughs> เออ
สบายใจแล้วแม่นบ่แม่บัดนี้
เออสบายใจแล้วบัดนี้
ชุดของเต้ก็ชุดใหญ่
เออ
อืม
ชุดหอมเตก็ได้ตามมา
ใหญ่ๆสังฆทานกับใหญ่
เออ
เฮ็ดบุญใหญ่ๆปูปูแล้วดลจิตดลใจต้องให้ต้องให้ใหญ่ๆอ่ะ
อืม เออ <chuckles>
ต้องให้ใหญ่ๆอ่ะ
แปลกอยู่เด้เนาะบัง
แปลกอยู่
บังเอิญบังเสิญมาจังซี่แม่นบ่แม่จั่งใดจั่งใดมาจั่งซี้จั่งใดจั่งได้
เออ
อืม
เว้าเรื่องผ้าจั่งซี้นะ
บ่บ่ได้คุยกันเลยบ่ได้เตรียมการด้วยมันจะมันจะประจบพอดีเลย
บ่ได้คุยแหล้วบ่มีไผรู้จักมาก่อน
เนาะ ผมก็ผมผมก็อันนั้นคือกัน
เออประจบพอดี
โอ
แต่ไอ้เลี้ยงเลขเลี้ยงเบือไผก็จิว่าโอ้ยถามแม่สมพรให้หน่อยแม่สมพรกับฟังปูจนวินอยู่นี่ล่ะตัวไหนเนาะ
้ เออ <chuckles> ก็ฟังแล้วฟังอีกคือกันนี่ล่ะติ
ฟังแล้วฟังอีกคือกัน
โอ้
ฟังแล้วฟังอีกมื้อนี้แล้วก็เว้าอันใดนั่นนั่นล่ะก็เบิ่งในคลิปนั่นแหละก็ก็ตีกันเอาสมพรตีก็สิว่าผิดเนี่ยถูกเนี่ยผู้ใดมีโซ่ก็ตีถูกสมพรก็สิไปนอนตีคือกันละมื้อนี้
อา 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 <chuckles> ครับผม
<laughs> นอนพิจารณาเบิ่งแม่นบ่
นอนพิจารณาโตได้คือกันนั่นล่ะ
เออ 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 มีแต่คนรอ
พิจารณาให้มันถูกเด้อ
เออ ที่ที่นี่ก็สิกลับบ้านแล้วที่นี่ปู่ว่าวันที่หนึ่งวันที่สามเอ็ดบ่ให้มาดอกว่าซั่นว่าบ่ให้มาวันที่สองจังมาว่าซั่นว่า
อา อา ครับผม
เพิ่นว่าได้แล้วก็บ่มาล่ะแล้วว่า
บ่มาวันที่พุ่นแล้วมาวันที่หับเงินหับทองเรียบร้อยพุ่นแล้วจึงจะได้มา
อา ครับผม <laughs>
สิไปกองสลากอยู่
เออ เออ อย่ามาขัดขวาง
สิไปหับเงินสิไปหับเงินก่อนจังมาหาปูมาเฮ็ดบุญกับ
เออ
เออ
ปูใหม่บัดนี้
ทำ
<chuckles>
มีแนว
กันแล้วจั่งสิได้มาสร้างว่าติ
โอ้ยมีแนวเฮ็ดหลายเรื่องอยู่
ครับผม
โอ้ปู่เพิ่นให้สร้างคัก
จ้า เพิ่นให้สร้างหลายอย่างนะ
อืม ครับ
ก็จะต้องไปเบิกเงินกองสลากก่อนตัว
เออ
จังจะได้มา
เออ ผู้ใดที่รอคอยก็เบิ่งเอา
อาอาศัยปู่จักรพรรดิแล้วเตียนบ่
เออโอ้ยอาศัย
เออ
ปู่ฮ่องเต้
ปูเพิ่นเลยปูของเต
ปู่ฮ่องเต้
เออ
หนูถามถามปูว่าปูเออเพิ่นเพิ่นเพิ่นฮู้บ่จิตวิญญาณเพิ่นอยู่นี่หนูถามแล้วเนาะ
ปู่จักรพรรดิ
ครับผม
แล้วจะให้ลูกห้องเพิ่นว่าจังไดล่ะก็ห้องปูห้องเต้ที่เราสั่นแล้วว่า
อืม
อาจากห้องปูปูชีพขาวปูตาปูเฒ่าปูบุญคุ้มปูโสมบัดนี้มีปูจักรพรรดิติคือปูหยัง
เออปู่จักรพรรดิปู่ฮ่องเต้นั่นล่ะ
ปูเออเราให้ห้องปูห้องตี
ปู่ฮ่องเต้
อืม
ปูห้องเต้บัดนี้เป็นหกปูแล้วเด้ตอนนี้แล้วก็มียาย่านยาน้อยใจก็ต้องห้องยาน้ำ
อา <laughs> เออ
เออห้องยาน้ำห้องห้องห้องเบิดทั้งหกแล้วก็ต้องห้องยาน้ำเด้อว่าซั่นว่า
เออ
จักยาเพิ่นคนใดล่ะก็เลยต้องห้องยาน้ำย่านยา
เออว่าปู่ว่าย่าก็ได้ดอกเนาะ
ยาเออยาคันบ่เว้ายาก็โอ้โหตั้งหกองค์
เออ
แล้วบ่มียาต้องห้องยาอันนั้นทายไว้
ครับผม
เพราะย่านยาเครียดเด้บัดนี้ <laughs> มีแต่ปูแท้ยาอยู่ไสสิว่าล่ะ
<chuckles>
อืม
แต่ไปสร้างพญานาค
อืม ครับ
ก็มีแต่องค์พ่อซ้ายติ
องค์ อา
บ่อยู่อยู่อยู่แดนนั่นน่ะสิเป็นองค์ปู่ปู่
องค์
ว่าว่า
องค์ปู่ใหญ่
ปู่
ว่าองค์ปู
ครับผม
ปูแต่เป็นเป็นก็เป็นผู้ชาย
ครับ
ปู่
ระวางสิ
ผม
ปู่สององค์เป็นปู่ทั้งสอง
ปูสององค์ติ
อืม
องค์เลยแล้วว่า
ที่บ่มาเป็นคู่จั่งซี้ติปู่ย่าจั่งซี้เนาะ
เพิ่นมาเป็นคู่เลยปู่
บ่บ่เป็น
ปกติบ่
อืม
ปู่ย่า
ปู่ใหญ่ได้มีแต่องค์ปู่ทั้งคู่เลย
เออแล้ว
อืม
เป็น
ว่า
จั่งว่า
องค์ปู่ใหญ่เลย
องค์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 ปู่เป็นพ่อท้ายว่าซั่นแต่ไอ้
ครับ
ลังทีสมพรก็เว้าผิดเด้อลำเลียงบ่ถูกบ่แม่นว่าสิไปลบหลู่หรอก
<chuckles> เออ
บ่เห็นแต่ถ้าห้องห้องก็ห้องเป็นโตบ่แม่นว่าซั่นว่าองค์ว่าซั่นว่า
เออ เออ
ไอ้โตก็
เออ
บ่แม่นว่าเว้าตลกนะลางทีมันโตโตโตแบบว่าการ
เออ
สร้างพญานาคจักโตแล้วว่า
เว้าเออ เออ
เออ <chuckles>
แล้วว่าสององค์เว้าผิดอยู่เรื่อย
เออ
เออไปไป
ครับผม
ไปไปส่งรถ
ก็จะกลับแล้วล่ะ
เอา ครับผม
แต่นี่ก็ลา เอฟ ซี เด้อบ่ต้องขึ้นฮอดสมพรดอกนั่นล่ะอ่า
อา อา <laughs>
ตอนนี้ละโค้งสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยว ไอ้
เออ
ที่วันนี้
ละว่าอย่าปากอย่าปากนะด่ะละว่าอย่างไปวัดไปวัดอหย่างนะแม่
อา อืม
จะ
ไป
วางเลย
ไปอยากได้หลาย
เออ
อืมวางไหนเนาะไปวัดยังไงวะแม่
อิหยังอีก
อยากอยากอยากไปท่านไปท่านสองหน่วยบ่ท่านไข่สองหน่วย
เออ
ยามกลับมาเอามาเจ็ดหน่วยแล้วว่ะ
อา
เออ
อืม
อืม
จักวางไหนเออไปไปวัดหิวกระตาเปล่าไปเฮ้ย
ได้หลายก็เก่า
<laughs>
ไหนเดี๋ยวจะจะกลับมาผัดเอาไข่มาเจ็ดหน่วยแล้วว่าจังสิ
เออ ครับผม
กับโอ้โหว่าจะตีแบบไหนไปตีคือกันละนี่ก็ได้
<laughs> เออ ไปวิเคราะห์คือกันล่ะติ
ไปวิเคราะห์คือกัน
เออ <laughs>
เอาไปสองหน่วยผัดเอากลับมาเอาผัดเอาใส่ใส่กระตากลับมาเจ็ดหน่วยผัดว่า
เออ อา เอามา ขึ้นมาหลายกว่าเก่าตั่วหนิ
ขึ้นมาหลายกว่าเก่าแล้วว่า
<laughs>
แล้วเอาแค่สั้นๆโอ้ยเราคือสลาดแท้น้อปูนี่ว่า
เออ
อืม
<chuckles>
แล้วก็ให้สิสลาดเท่าพอแล้วก็ว่าไปอีสันอีกเด้อบัดนี้
ครับผม
ก็มีซ้ำนี่แหละเด้อจิกดีทุกผู้ทุกคนจ้
เอา ๆครับ หวัดดีครับอ่า
เพิ่นเบิ่งเป็นแนวทางเนาะ
า
ครับผม
ฟังเป็นแนวทางเอา
จ้า จักอันใดอัน
อืม
โศกๆมันๆอืม
ใดก็โซกโซกมันหมานคือกันนั่นล่ะ
อาเอ
โศกๆมันๆ
แต่จิ
า
ร่ำๆรวยๆซุคน
พอได้อยู่แล้ววะปันนี้ยังตีบ่ออกแล้วโอ้ย
<laughs> เอาเอาสำหรับอ่าคลิปนี้ผู้ใดคิดฮอดแม่สมพรกะนะครับ
จ้าจ้าจ้า
แม่สมพรก็มาแล้ว เอาตามนั้นครับผมอ่าพิวิเคราะห์เบิ่ง
วิเคราะห์เอา
นะครับเนาะ เอาครับ
อย่าให้สมพรวิเคราะห์เถอะผิด
เออ